สวัสดีค่ะ ชื่อพี่จ๋าณัฐศริยาใจหาญนะคะ ก็ปัจจุบันค่ะ พี่จ๋าอายุ 53 แล้ว เห็นหน้าแล้วไม่อยากเชื่อใช่ไหมคะ ก็จริงๆแล้วค่ะ เริ่มมาจากการที่เป็น user ค่ะ คือเป็นคนที่มีปัญหาเมื่อปี 62 ค่ะ ปลายปีค่ะ เราอ้วนมาก ตอนนั้นหนักเกือบ 60 กิโลค่ะ แล้วก็อึดอัดไม่มีเอว เอวหายหมดเลย จากเสื้อผ้าไซส์ S นะคะ แล้วก็เป็นไซส์ L ด้วยความที่เราอะค่ะทำงานในวงการทันตกรรม เราเป็น sales manager เราต้องออกไปพบปะผู้คนนะคะ แล้วเราไม่มีความมั่นใจค่ะทุกคน มันเสีย self ไปเลยนะ จากที่เราเคยแต่งตัวสวยๆอะแล้วมันใส่แล้วมันไม่สวยอะก็พยายามหาวิธีค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การอดอาหารมื้อเย็นนะคะ การที่เราบางทีมื้อเย็นเนี่ยทานโยเกิร์ตเนี่ยค่ะไม่ทานข้าว ทาน ฝรั่งแอปเปิลเขียวเงี้ยค่ะ ซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยเราทานน้อยเนี่ยยังไงเราก็ผอมแน่นอน แต่ไม่เลยค่ะทุกคนผ่านไปครึ่งปีค่ะ ไม่มีอะไร คือจะลดสักครึ่งโลยังยากเลยนะคะ ก็พยายามที่จะคิดหาวิธี ก็จนมาเจอรุ่นพี่ค่ะ ในวงการทันตกรรม เห็นเขาลดเขาเปลี่ยนก็เลยทักไป แล้วก็เขาก็แนะนำให้รู้จักโปรแกรมรีบอ n ค่ะ ได้เข้ามาใช้นะคะ ผ่านไปแค่อาทิตย์หนึ่งนะคะ น้ำหนักลงไป 2 กิโลนะคะ แล้วพอเข้าคอร์สครบ 1 เดือนค่ะ น้ำหนักหายไป 5.5 กิโล แล้วก็เป็นไขมัน 4.4%ค่ะทุกคน คือรูปร่างอะค่ะ เปลี่ยนไปชัดเจนเลย จากที่เราเคยมีปีกเหมือนนางฟ้าด้านหลังเนี้ยค่ะ ปีกก็หายไป รูปร่างเรา firm กระชับขึ้นนะคะ คือมันเปลี่ยนไปเยอะมาก ผิวพรรณก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อาการที่เราเคยมีอาการปวดหัว แล้วก็เหนื่อยง่ายอย่างเงี้ยค่ะ อาการพวกนี้คือหายไปเลย ตอนนี้เรารู้สึกว่าเหมือนเราอะค่ะ กระฉับกระเฉง คล่องแคล่วว่องไว กว่าสมัยเมื่อแต่ก่อนด้วยซ้ำ เรารู้สึกว่ามัน happy มากๆ แล้วนับจากที่ปี 62 ปลายปีที่เราเข้าคอร์สแล้วเราออกจากโปรแกรมมา ก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองต่อเนื่องมานะคะ ก็คือเราอะค่ะประทับใจในสินค้า คือเป็นคนที่ชอบกินนูทริโปรมากบอกเลย เรารู้สึกว่ามันอร่อยกินง่ายอะค่ะ แล้วที่สำคัญตอนนี้นะคะ พอเรารู้ว่ามันมีเบต้ากลูแคนซึ่งจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ยิ่งช่วงโควิดเนี่ยมันกระทบมากๆใช่ไหมคะ เราก็ยิ่งกลัวนะพอเรากลัวปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ เราต้องกิน ก็จะกินเป็นมื้อเช้าค่ะ คู่กับน้ำมันรำข้าวแล้วก็วิตามินค่ะ ก็คือตอนนี้เป็น Product Lover เต็มตัวเลยค่ะ ก็ยังใช้อยู่สม่ำเสมอนะคะทำให้เราผิวพรรณดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้อายุเซลล์เท่าไหร่คะ อายุเซลล์ 37 38 เองนะคะ อายุจริง 53 ไม่เชื่อใช่ไหมคะ นี่คือความประทับใจค่ะบอกเลยมากๆเลยนะคะ รักมากค่ะ